ดู มาเด้อมาเด้อ อะไรมึงดู
ดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้อง Junior Family นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้พี่บ๊อบจะสอนเล่นอะไร
Pop It
เขาเรียกอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่แม่แต่พี่บ๊อบบอกว่า Pop It ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จะเอาไว้กดกดเล่นน่ะ
อ๋อเอาไว้กดกด
อ่า
ไหนน้องจูกดเป็นไหมเอ่ย
กดถึงนะก็จะสอนก้ด
โอ ย ไหนไหนไหนพี่บ๊อบไหนพี่บ๊อบจะสอน
อ่ะ มานี่ มือหน่อยๆสิกดได้บ่
โอ้ยดูค่ะอ่านั่งดูพี่บ๊อบสอน
นั่งลงมา
โอ้ยตั้งใจจังเลยนี่
ตั้งใจเด้อ
ไหนให้น้องดูหน่อย
นี่เห็นนะ Pop It มันมันเป็นสีหลง เนี่ยมันเหมือนของไอรินดู แต่มันสิ
ไหนไหนส่งให้ดูชิ โอ้ แล้วเล่นยังไงพี่บ๊อบไหนกดให้หนูดูหน่อย
นี่แบบนี้ นี่
โอ้ยดูค่ะแม่แม่ อยากเล่นเหมือนพี่บ๊อบ
เดี๋ยวซื้อให้
โอ้ยมีของเล่นเหมาะกับหนูไหมเนี่ยอ่ะให้หนูกดดูหน่อยพี่บ๊อบ
นี่ อ่ะกดมา อ่ะ ตั้งลง ตั้งใจเฮเตอร์ตั้งใจเฮต นี่ได้ละอันชิ้นหนึ่งได้แล้ว
โอ
เอาต่อต่อไปอันที่สองแล้ว
้แบบนั้นเลยอ่ะอ่ะกดไหนกดแบบพี่บ๊อบบอก จิ้ม แล้วก็ จิ้มนี่ดูค่ะ โอ้ย เขาเล่นอะไรก็จะเล่นเหมือนเขาหมด
นี่ต้อง
หนูแทบจะไม่ใช่ช้างแล้วหนูแทบจะเป็นคนคนหนึ่งแล้วค่ะ
เนี่ยเห็นว่ามันมันกด
อ่ะนั่งลงนั่งลงพี่บ๊อบมาดูหน่อยอ่ะดูด้วยกัน ดูค่ะ
นั่งลง
อ่ะตั้งใจตั้งใจพี่บ๊อบจะสอน
ไป เล่นแบบนี้เด้อ
โอ้จะเอาหมอนข้างด้วยพี่บ๊อบเอาหมอนข้างให้หนูหน่อย โอ้ยดูค่ะ อ่ะอ่ะอ่ะวางหมอนข้างให้หนูก่อน อ่ะอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ่ะวางให้น้อง
หนูกำลัง
อ่ะอ่ะอ่ะนั่งลงโอ
ตั้งใจเล่น Pop It
้ยตั้งใจตั้งใจจะเอาหมอนข้างอ่ะพี่บ๊อบ โอ้ย
ให้ตั้งใจก็บ่ตั้งใจเว้ย
ดูค่ะจะเอาหมอนข้างด้วยนอนดูพี่บ๊อบเล่น แน่เห็นไหม ดูค่ะ
ดื้อสุดตึงเลยอ่ะ
โอ้ยดูค่ะ เปื้อนหมดเลยหมอนข้างเนี่ย
ดูหมอนคางเอฟซีส่งมาให้พังบ่
ไหนสอนน้องเล่นหน่อย พี่บ๊อบ ง่วงนอนแล้วพี่บ๊อบ ดูค่ะ พี่บ๊อบไม่สนใจหนูเลย ดูค่ะแม่แม่เรียกร้องความสนใจละ พี่บ๊อบให้หนูเล่นด้วยสิ
เดี๋ยวกดให้มันกดให้มันลงให้เบิดก่อนเข้าเรื่องจูกดให้มันลงก่อน
<laughs> แย่งแล้วเด้อ อ่ะแย่งกันแล้วทีนี้วันหลังต้องซื้อมาสองอันแล้วเนี่ย มันคืออะไรพี่บ๊อบทำไมสีสันน่ากินจังเลยเนี่ยระวังน้องกินนะลูก โอ้ยดูค่ะ โอ้ยดูดู ดูค่ะแม่แม่ดู <laughs> พ่อจ๋าต้องซื้อมาสองสามอันแล้วทีนี้
อันใหญ่
ซื้ออะไรต้องซื้อมาสามอันแล้วเด้
อันอันใหญ่เบลอเลย
อ โอ้ยลืมว่ามีลูกสาวอีกคนนึงโอ้ยไหนพี่บ๊อบให้หนูดูดูหน่อยชี
นอนปะนอนไป
งอนให้พี่บ๊อบแล้วดูค่ะแม่แม่
กะมือกะมืออะไรกดบ่ลงเนาะ
อย่ากด อย่ากดนูน จิ้มเข้าไปอะงวงน้อยๆนะจิ้มเหมือนพี่บ๊อบจิ้ม
จิ้มจิ้ม
ดูค่ะ
จิ้มอีก
ดูค่ะแม่อะ
แม่จิ้มได้สองอันละหนึ่งสอง
โอ
ได้สอง้อันละ
ย โอ้ยดูค่ะงอนให้พี่บ๊อบละ
ก็
พี่บ๊อบเล่นคนเดียวได้ยังไง หนูงอนแล้วนะพี่บ๊อบ
ให้
พี่บ๊อบบอกว่าห้ามเล่นพังนะซื้อมาแพงด้วยเนี่ย
คันฉีกนิดนึงก็บ่ได้
ยี่สิบบาท พี่บ๊อบซื้อมายี่สิบบาทแพงด้วยน้องจูห้ามเล่นพังเด้อ โอเคไหม โอเคไหมเอ่ยโอ้ยโอเคพี่บ๊อบหนูไม่ทำพังหรอกแต่ว่าหนูจะกินไหมเนี่ย <laughs> สีสันน่ากินด้วยนี่พี่บ๊อบ
มันกินบ่ได้เอาไว้
โอ้มันกินไม่ได้ดูนั่งค่ะแม่ดูนั่งอะ
เด้อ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  เว้ย บ่มีที่นั่งแล้วจูขยับไปแน่ จูก็นั่งหลายโผดเนาะ
ดูค่ะ
ไปเด้อ
ชักดิ้นชักงอแล้วทีนี้อะโอ้อยากดูพี่บ๊อบเล่นอะอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย อะอะเอเอนั่งด้วยเอเอ
โอ้โอ้ โอ้นอนนอนละนอนนอนเอ้ย
ตดแตก <laughs> อะเอเออะเอเอ
เออเออนอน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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะดื้อจู
โอ้ยดูค่ะแม่แม่ เอเอแล้วเอเอ อะเอเอพี่บ๊อบจะกล่อมอะนอนนอนนอน
นอนนอนละนอนนอน
ง่วงก็นอนง่วงก็นอน โอ้ยต้องให้พี่บ๊อบหอมด้วย อืม เขาเล่นอะไรก็อยากเล่นเหมือนเขาค่ะแม่แม่ ทุกวันนี้ไม่เคยนึกว่าตัวเองเป็นช้างละ คิดว่าตัวเองเป็นเด็กคนคนหนึ่งแล้วเนี่ย ดูค่ะ
นอนเด้อ
อ่ะนอนนอนนอน
นอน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 
โอ้ยไม่ได้ว่าน้องจู โอ้หนูเอาหมอนอ่ะอ่ะแม่เอาหมอนให้ อ่ะอ่ะหมอนหมอนหมอนเตืองเตืองเตืองโอ้ย
หมอนขางเป็นมัก
จะเอาหมอนด้วย
หมอนข้างนี่เพิ่นนอนเลย
โอ้ยจะเอาหมอนด้วยค่ะแม่แม่
อยากนอนกันเด้
จุกงวงน้อยๆสิ ดูดู ขี้ดื้อ เห็นพี่บ๊อบเล่นอันนี้ก็อยากเล่นด้วยดูค่ะ อ๋อหนูอยากเล่นด้วยอ่ะนอนนอนลูกนอน เอะเอะ เอะ
แม่มือมือมือนั้นสิมีงานของไหน
อีกโดนแน่
โดนซะ
นอนลูกนอนพี่บ๊อบกล่อมแล้วนอน
จบ
นอน ดูค่ะแม่แม่ หลับปุ๋ยเลย นอนด้วยให้พี่บ๊อบนอนด้วย ขยับขาให้พี่บ๊อบนอนด้วยอึ๊บอึ๊บ อ่ะพี่บ๊อบนอนด้วยทั้งนั้น ดูอ่ะ น้องตัวเยอะ น้องตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าพี่นี่พี่ไม่มีที่นอนละ ให้พี่บ๊อบนอนด้วย โอ้ย อ่ะอย่ามานี่อ่ะ อึ๊บอ่ะให้พี่บ๊อบนอนด้วยอ่ะ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะพี่บ๊อบนอนกายหมอน โอ้ยไอเอาหัวอย่ามานี่โดนน้อง อ่ะนอนนอนนอนด้วยกันนอนด้วยกัน อ่ะรักพี่บ๊อบ อ่ะนอนซะ ดูค่ะ ขนาดนั้นเชียว หลับแล้วค่ะแม่แม่ เล่นกันจนง่วง พี่บ๊อบห้ามขยับนะไม่งั้นน้องตื่นนะเนี่ย <laughs> อะไรก็ขยับขึ้นไปอีกก็ได้ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึงขยับให้มันถึงหมอนน่ะ ขยับขึ้นไปอีกหน่อยนึง ให้พี่บ๊อบนอนด้วยลูก โอ้ยดู
ระวังมือ
หลับปุ๋ยเลย พี่บ๊อบล่อน้องนอนก่อน ให้น้องหลับสนิทสนิทก่อนมีหมอนด้วยอะ ขี้ดื้อ เอ้ยดู หลับตาปิ้วเลย
ป๊อปอิท ว่ามีไปกวน
หลับแล้วค่ะแม่แม่ บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ดู